สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ ที่ Channel M and N Ford วันนี้นะคะนัตตี้จะพามาชมนะคะในรุ่น XLT เป็นเกียร์ธรรมดา ราคาขายของเขานะคะจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนในเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาท ในรุ่น XLT นะคะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัตินะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดทั้งคู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพิเศษเลยนะคะ จะมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ American Style WideBody นะคะ ที่ตกแต่งเข้ากับในรุ่น XLT ได้แบบลงตัวและหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวนัตตี้จะพาไปชมกันว่า American Style WideBody ที่มาพร้อมกับพิเศษเข้าไปอีกค่ะนัตตี้จัดเปลี่ยนไฟให้ทั้งไฟหน้าและไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี เลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยนะคะนัตตี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ Channel M&N Ford เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วยที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนัตตี้ค่ะ ไม่รอช้าค่ะ เรามารับชมความโหดความดุดันของเจ้าคันนี้กันค่ะ เริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยทางด้านหน้านะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าแล้วก็ตัวกันชนนะคะ จะเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะ ตกแต่งด้วยไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ แล้วก็เข้ากันกับตัวไฟ แอล อี ดี ตัว C นะคะ ในส่วนของตัวกันชนด้วยนะคะ ตัวอักษรฟอนต์ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ FORD ตัวใหญ่ๆ คันนี้นะคะทำเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับในส่วนของตัวกระจังด้วย แล้วก็ตัวกันชนทางด้านล่างนะคะ จะรับกันอย่างลงตัวเลยนะคะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นชุดหน้าของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของไฟหน้านะคะ ที่จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้า ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าในแบบมัดแตงเต็มระบบนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามขีดนะคะ เสริมไปอีกนะคะ เป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัววงแหวนกลมๆตรงนี้เลยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวและลูกแก้วนะคะสำหรับคันนี้จัดทำออกมานะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ หรือลูกค้าท่านใดอยากได้สีแดงก็จัดเปลี่ยนให้ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ อย่างที่นัตตี้แจ้งไปตั้งแต่ต้นรีวิวต้นคลิปเลยนะคะ ว่าคันนี้เป็นสไตล์การแต่งในแบบ American Style WideBody นะคะ ซึ่ง WideBody เนี่ยเราทำการนะคะ เสริมทางด้านข้างของตัวรถนะคะ ตรงโป่งข้างเนี้ยออกมาอีกนะคะ ให้เหมือนในแบบของ Raptor เลยนะคะ สังเกตได้ง่าย ๆนะคะ เดิมๆ body เดิมๆเลยเขาจะอยู่พอดีกับขอบไฟพอดีสำหรับตัวนี้นะคะ เราทำการเสริมโป่งมาให้นะคะ ขนาดจะกว้างออกมาอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วได้เลยนะคะ จากตัวรถ ก็มาแบบหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อในชุดของ WideBody นะคะ จะเป็นคิ้วล้อในแบบของ Raptor เลยค่ะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลย มาดูในส่วนของล้อกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเปลี่ยนให้เป็นแม็กยางขอบ ยี่สิบ นะคะ ในส่วนของตัวแม็กนะคะจะเป็น offset นะคะลบ ยี่สิบสี่ ส่วนยางนะคะซีรีส์นะคะจะเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง เอ็ม ที ก็คือยาง mud terrain นั่นเอง สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยนะคะ แต่ยาง mud terrain เขาจะค่อนข้างไปในทางลุยได้ดีกว่าทางเรียบนะคะ ทางส่วนของด้านล่างนะคะ ช่วงล่างจัดยกขึ้นให้อีกนะคะ สอง นิ้ว เสริมเข้าไปนะคะด้วยก้อนยกและปีกนก Profender สีแดงตรงนี้เลยค่ะ ช่วยเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ให้ไปอีกนะคะ มาต่อที่คร่อมหูกระจกมองข้าง ตัวนี้นะคะ ติดตั้งให้เป็นคร่อมหูกระจกมองข้างแบบมีไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ daylight นะคะ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวมาให้ด้วยเลย พิเศษเข้าไปอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟส่องสว่างทางเดินให้ด้วยนะคะ ทางด้านใต้ อ่า บางทีลูกค้านะคะ ไปจอดรถในที่มืด เราก็จะมองเห็นก่อนเลยว่ามีสัตว์มีพิษไหมหรือมีวัตถุมีสิ่งของอะไรไหมนะคะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปให้อีกค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ เป็นสีดำด้านช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนบางทีลูกค้าใส่แหวนเนาะหรือว่าจะเป็นเล็บอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ให้โดนในส่วนของตัวสีของตัวรถนั่นเอง ฟิล์มสำหรับคันนี้นะคะ จัดติดตั้งให้เป็นฟิล์มบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คิ้วกันสาดนะคะ จัดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลย ในส่วนทางด้านบนหลังคานะคะ เป็นราวหลังคาที่จัดติดตั้งให้เพื่อเสริมหล่อและเสริมเท่เท่านั้นนะคะ จะไม่ได้เจาะตัวถังรถแต่อย่างใดนะคะ การยึดติดด้วยกาวพิเศษ สาม เอ็ม แล้วก็ยิงซิลิโคนเก็บงานได้อย่างดีเลยค่ะ มาดูต่อในส่วนของด้านข้างของท้ายรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ทำโป่งข้างท้ายทางด้านท้ายมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัว WideBody เนี่ยเราจะทำโป่งข้างทั้งด้านหน้าสองฝั่งแล้วก็ด้านท้ายสองฝั่งนะคะ ตัวนี้ให้เข้ากันอย่างลงตัวเลยค่ะ แล้วก็บางขับไปบนท้องถนนเนาะแทบแยกไม่ออกเลยค่ะว่าเป็นแรปเตอร์หรือเปล่านะเจ้าคันนี้ แล้วก็เรามาต่อกันที่ไฟท้าย ตัวนี้จะเปลี่ยนให้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ตัว C นะคะ มาพร้อมกับโคมไฟรมดำเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาส่องสว่างตอนกลางคืนไฟออกมาสวยมากนะคะสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ จัดทำเพิ่มให้นะคะ เป็นสปอยเลอร์ยื่นออกมาแบบนี้เลยนะคะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยแทบเรียกว่าแทบไม่ซ้ำใครเลยค่ะสำหรับชุดแต่งแบบนี้ เสริมเข้าไปอีกนะคะ เป็นครอบฝาท้ายนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยได้ด้วย แล้วก็ตัวอักษรฟอนต์ FORD ตัวใหญ่ๆแบบนี้ลูกค้าขอให้ทำสีนะคะ ให้เป็นสีดำเงาค่ะ ตัดกันกับตัวครอบที่เป็นสีดำด้านนะคะ จะได้ดูโดดเด่นในส่วนของตัวท้ายรถเพิ่มขึ้นมา มาต่อที่กันชนเหล็กที่จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ เป็นกันชนเหล็กของ ที ที เอ็น นะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์นะคะที่อยู่กับตัวกันชนหลังของตัวรถเดิมนะคะนัตตี้ก็จัดทำการ built-in มาใส่ให้ที่กันชนเหล็กใช้งานได้เหมือนเดิม จะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนของตัวกันชนเขาก็จะมีเป็นไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟถอยนะคะ ก็เรียกได้ว่าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งที่แบบลงตัวมาก ๆ เลยในรุ่น XLT นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้ ก็คือเป็นตัวชุดแต่ง American Style WideBody นะคะ หรืออยากได้สไตล์การแต่งแบบไหนนะคะนัตตี้สามารถจัดให้ได้หมดเลย ไม่มีอะไรนะคะที่ M&N ทำให้ไม่ได้ ฝากนะคะ อีกหนึ่งช่องทางจะเป็นเพจ Facebook ของนัตตี้เองนะคะ M&N FORD เช่นกันค่ะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนัตตี้ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าคลิปหน้านะคะ จะเป็นรุ่นไหน ไว้ทักมาคุยกันค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ทั้งทางด้านบนรีวิวและทางด้านใต้รีวิวนี้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามข้อมูลแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด ค่ะ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้านะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใคร ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ สวัสดีค่ะ